ครับมาดู กรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับคันนี้เป็นคัน L36 เข้ามาทำเครื่องนะครับ เอาให้มา เปลี่ยนน้ำมัน ไฮดรอลิกด้วยนะครับ ก็มาดูกันว่ากรองจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายมา หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ อยู่ในประกันครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ดูสิครับ ก็ ถ้าไม่เปลี่ยน ตามชั่วโมงนะครับก็อย่างน้อยก็2 ปีครั้งนะครับ ก็ได้เปลี่ยนบ้างนะครับไม่งั้นก็อย่างนี้ครับ น้ำมันจนดำเหมือนน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีผลกับปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ดูน้ำมันนะครับ ดำปิดปี เหมือนน้ำมันเครื่องครับ ก็ ดูแลรักษานะครับ รถของเรานะครับ ฝากด้วยนะครับดูน้ำมันเครื่องดิ